เจ้าต้องทิ้งในสิ่งที่ทำลายชีวิตเจ้า
เมื่อสะดุ้งตื่นจากฝันท่านเศรษฐีก็นึกประหลาดใจยิ่งนักหรือนี่เป็นฝันบอกเหตุอันใดกันแน่ ข้าวปลาอาหารที่เคยมีกินบัดนี้ถึงคาร่อยหรอบริวารที่อยู่ในบ้านก็ล้มป่วยหมดแรงขาดเสบียงอาหารไม่ตกถึงท้องชาวบ้านร้านตลาดต่างจับกลุ่มล้ำลือว่าครานี้ท่านเศรษฐีถึงกับหมดตัวบริวารที่อดทนไม่ได้ตั้งก็หอบผ้าหอบผ่อนออกไปหาที่อยู่ใหม่ใครที่แก่เฒ่าแล้วไม่มีที่ไปก็อดทนอยู่ลูกเล็กเด็กแดงต่างอดอยากปากแห้งหลุดหน้าเข้าป่าเข้าเมืองตามยถากรรม
ฝ่ายท่านเศรษฐีเองก็ไม่ได้เก่งเรื่องการค้าการขายมาแต่เก่าก่อน จึงทำให้บริหารการเงินการทองผิดพลาด เหตุของความร่ำรวยก็เป็นเพราะพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้สร้างเอาไว้ และตัวเองเป็นลูกหลานเดียวที่เหลืออยู่ในตระกูล
เมื่อสิ้นบุญพ่อแม่ที่เคยออกเรือหาปูหาปลาทำการค้าทั่วทุกสารทิศเก็บเล็กผสมน้อยต่อยอดทำการค้ากับฝรั่งดังขอชาวจีนไทยที่ไหนก็ค้าขายได้หมดออกเรือสำเภาไปทำการค้าบางคานับแรมปีจะได้กลับบ้าน
เอ้ยท่านเศรษฐีเห็นทีจะอยู่ยาก
ไพรลำบากทั่วหน้าให้อาสาคิดอุบายชั่วช้าทุกคืนวันส่งลูกสาวเข้าไพวันสุดแท้แต่เวรกรรม